สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวเจ้าจินโมริตัวละครนี้กันนะครับนะทุกคนนะก็จะเป็นตัว Godly เนี่ยตัวใหม่แต่ว่าร่างที่จะรีวิวในวันนี้เนี่ยจะเป็นร่าง God Form นะก็คือร่างที่ก่อนที่จะขึ้น Godly นั่นเองนะครับในส่วนของร่างนี้เนี่ยเป็นระดับ Ultimate นะครับนะยังไม่ใช่ Godly นะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะเดี๋ยว Godly เราไปรีวิวกันคลิปหน้านะครับทุกคนนะก็มันต้องผ่านร่างนี้ไปก่อนนะครับทุกคนนะแล้วก็ buff เนี่ยเป็นอวตารนะครับแล้วก็ฟาร์ม skill ต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละคร Godly ตัวหนึ่งนะที่พี่มองว่า ทำง่ายนะแล้วก็เป็นธาตุพืชด้วยนะทุกคนเฮ้ย damage พี่เป็นไง888ทุกคน damage พี่มีเลข8ทั้งหมด6ตัวนะครับทุกคนนะแล้วไอ้ stat เนี่ยเป็น S หมดเลยนะทุกคน skill ต้นไม้นะครับทุกคนนะ skill ต้นไม้เอ้ายังไม่ได้ลงเหรอเอ้ยเดี๋ยวลง skill ต้นไม้ก่อนเลยนะทุกคนนะ skill ต้นไม้เนี่ยเล่นเป็นในทาง damage แหละทุกคนนะเล่นง่ายๆนะ damage นะเพราะว่ามันไม่ได้ buff grid ไงถ้ามันได้ buff grid เนี่ยพี่ก็น่าจะเล่นเป็นในทาง cri อะไรประมาณนี้นะก็เล่นเป็น damage 65% ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปดู damage ใหม่ดิ damage เป็น1ล้านแล้วนะครับทุกคนนะระยะ35นะครับนะ cooldown 3.69 วินั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้คือร่างแรกนะร่างวูคงร่างแรกนะครับแล้วก็ evo ขึ้นมาเป็นร่างนี้จากร่างนี้นะครับสามารถขึ้น Godly ได้เลยนะครับของที่ใช้เนี่ยประมาณนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะนี่เลยนะพี่พูดไปหมดแล้วนะครับในคลิปที่พี่สอนทำจินโมรินะครับทุกคนนะสามารถเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับนะร่างนี้ก็จะเป็นร่างเนี่ย Supreme God นั่นเองนะครับร่าง Godly นะทุกคนพี่ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะ
สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ AFK หาของ 24 ชั่วโมง แต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอ พี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับ แอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ PC iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ 24 ชั่วโมงนะครับต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคนมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับพี่แนะนำ GVIP ขึ้นไปนะครับจะลื่นกว่าแล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะรองรับการใช้งานภาษาไทยสมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด 50% เลยนะครับถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอนมีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ
สุ่มไก่1ล้านเพชรราคาเพียง1บาทเองนะทุกคนได้รหัสแล้วนะครับมาดูกันก็จะมี1ล้านจริงๆด้วยนะครับมีไก่เพชรขายราคาถูกไก่ตัว secret เพียบไก่ตัว mythic และ shiny ก็มีเพชรขายด้วยรับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย 100% DC Shop จดทะเบียนการค้าแล้วมีแจกโค้ดด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
แล้วก็อันนี้คือ blessing นะทุกคน อันนี้คือ blessing ของเจ้าจินโมรินะครับผมร่าง God Form นะครับทุกคนเท่นะเห็นปะเท่มากๆเลยนะครับทุกคนนะอ่ะพี่จะไม่ได้มาพูดถึงว่าวิธีทำอะไรยังไงนะทุกคนเพราะพี่พูดไปหมดแล้วนะครับใน
คลิปที่สอนทำ Godly นะคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิวตัวละครอย่างเดียวแล้วกันนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครวางพื้นธาตุ nature ธาตุพืชนะเวล 85 เรียบร้อยแล้วทุกคนประมาณนี้เลย ระดับแค่ Ultimate เท่านั้นนะ ย้ำอีกทีนะไม่ใช่ Godly นะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับนะในโหมด Infinity นะครับทุกคนนะว่าตัวละครเนี้ยจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวนะครับนะร่างก่อนที่จะขึ้น Godly นะเอาไว้เปรียบเทียบกันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยว Godly พี่มารีวิวอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลาจะทำคลิปเท่าไหร่เลยนะช่วงนี้ต้องขออภัยจริงๆนะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในอินนะครับทุกคนโอเคไหมโอเคครับผมทุกคนมาตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะวางตัวเจ้าจินโมริไปตรงนี้เลยละกันนะครับทุกคนนะก็เมื่อเราวางลงไปแล้วนะครับทุกคนแอนิเมชันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการใช้กระบองฟาดอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะรูปแบบการโจมตีเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมทรงโคลนแบบนี้นะเห็นปะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหม damage ของเรานะครับจะอยู่ที่ 1,130,000นะครับนะแล้วก็ระยะ 34.5 นะครับ cooldown 3.7 วิที่เห็นเป็น1.3 ล้านเนี่ยมันติด passive นะครับทุกคนนะ passive ก็คือนะครับทุกๆการโจมตีครั้งที่ 6 นะครับมันจะ increase damage 15% นะเป็นเวลา 10 วิก็คือพูดง่ายๆการโจมตีครั้งที่ 6 เนี่ยเพิ่ม damage 15% เป็นเวลา 10 วิมันแป๊บเดียวเองนะ 10 วิเนี่ยคือแป๊บเดียวมากๆนะทุกคนแล้วก็ตัวละครเจ้าจินโมริร่างนี้นะครับตีติดกระดูกหักด้วยนะครับทุกคนโอเคไหมนะตีติดตั้งแต่วางเลยนะทุกคนโอเคไหม แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับทุกคนนะตัวนี้มี 8 ขั้นนะเดี๋ยวเราอัพสัก 3 ขั้นก่อนเลยนะครับนะออเดิร์ฟนะ3ขั้นนะครับขั้นที่3นี่รูปแบบเปลี่ยนแอนิเมชันเปลี่ยนด้วยนะรู้สึกนะขั้นที่3นะครับทุกคนนะ damage อยู่ที่ 8,890,000นะครับระยะ 38.8 cooldown 3.7 วินะครับแอนิเมชันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้พี่ไม่แน่ใจว่าทำอะไรเหมือนกันนะครับทุกคนเนี่ยเป็นการเนี่ยมันเป็นเวทเหรอมันคืออะไรพี่ก็ไม่เคยดูอนิเมะของเจ้าจินโมริเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะแล้วก็ขั้นต่อไปใช้เงิน 15,000นะครับ damage เป็น 14,500,000แล้วนะครับทุกคนนะระยะ 36.2 นะครับ cooldown 3.4 วินั่นเองนะครับนะตีเร็วกว่าเดิมอีกนะทุกคนโอเคไหมแล้วก็ขั้นต่อไปขั้นที่ 5 ใช้เงิน 30,000นะครับ damage 22,300,000นะครับระยะ 37.5 ระยะเนี่ยถือว่าไม่ได้เวอร์เท่าไหร่นะระยะแบบกลางๆนะครับทุกคนนะแต่ว่าตี 3.4 วิถือว่าตีเร็วใช้ได้อยู่นะแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับนะใช้เงิน 55,000นะครับทุกคนนะมีแอนิเมชันใหม่นะครับ Tornadic Counter นะครับขั้นนี้นะขั้นที่ 6 นะครับรูปแบบการโจมตีเป็น Full LE แล้วนั่นเองนะครับทุกคนนะขั้นนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ตีแอร์ได้มันตีแอร์ได้ตั้งแต่ขั้นไหนวะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวพี่ขอวางแล้วก็วางใหม่ดูดิว่ามันตีแอร์ได้ตอนไหนนะ1 2 3อ๋อตีแอร์ได้ขั้นที่3นะครับขั้นที่3เป็นไฮบริดแล้วตีแอร์ได้นะครับทุกคนโอเคประมาณนี้ แล้วก็ขั้นต่อไปขั้นที่7นะครับทุกคนนะเอ้ยตอนนี้เอ้ยเดี๋ยว พอขั้นที่6นะครับเราไม่ได้ตีติดกระดูกแล้วนะครับนะจะตีติดเป็น Electric Field ก็คือตีติดสายฟ้าเนาะ damage ของเราจะอยู่ที่26ล้านนะครับแล้วก็ติดสายฟ้า7,920,000นะครับระยะ 38.8 นะครับแล้วก็ cooldown 2.6 วิถือว่าเร็วมากๆนะครับนี่ damage 22 ล้านนี่หว่าไอที่เห็น 26 27 ล้านเมื่อตะกี้นะคือมันติด passive เพิ่ม damage 15% นะประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ขั้นต่อไปกันเลยนะ ขั้นที่ 7 ใช้เงิน 70,000 นะครับทุกคน damage 44ล้าน6แสนนะ ติด Electric Field อีก 15ล้าน6แสนนะครับนะ ระยะ 44 cooldown อุ้ยมัน cooldown มันตีเร็วมากเลยนะ ตัวละครเนี้ย 2.6 วินะครับ ตีเร็วมากเลย แล้วก็ขั้นสุดท้ายใช้เงิน 85,000 นะครับทุกคน damage นะครับ 45ล้าน2แสนนะครับ ติด Electric Field 15ล้าน8แสนนะ แล้วก็ติด buff passive เนี่ย damage เป็น 52 ล้านเลยนะ เห็นปะนี่ขึ้นมาเป็น 52 ล้านแล้วนะครับนะ ระยะ 46.6 cooldown 2.1 วิ เพราะฉะนั้นตัวละครนี้ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยนะร่างนี้นะร่างนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เล่นๆนะครับร่างนี้นะ แต่ว่าในส่วนของ Electric Field Damage ยังน้อยไปหน่อยนะที่ 18 ล้านนั่นเองนะแต่ว่ารูปแบบมันก็ทดแทนด้วยในการที่โจมตีเป็น Full AOE นะ ถือว่าดีนะทุกคนนะ ถือว่าดี ทีนี้นะครับ เดี๋ยวลอง buff ของไอดอลดูหน่อยแล้วกันนะครับ buff เข้าไปป้าบเข้าให้นะทุกคน damage เป็น 49 ล้านนะครับนะ เดี๋ยวรอมันติดมันติด passive ไหนปะ56ล้าน5แสนนะครับนะ แล้วก็ตรง Electric Field 17 ล้านนะครับ ระยะ 51.2 cooldown เท่าเดิมนั่นเองนะครับ ทุกคนประมาณนี้สำหรับตัวละครนี้เจ้าจินโมริร่าง Ultimate นั่นเอง โอเค น่าสนใจไม่น้อยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อคลิปหน้าที่เป็นร่าง Godly นะทุกคน คลิปนี้เนี่ยพี่ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับนะทุกคน แล้วมันแอนิเมชันมันทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเนี่ย ระเบิดปึ้มแบบนี้นะทุกคนนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ